ในช่วงโควิดแบบนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่มีบิ๊กไบค์นะครับไม่ว่าจะซื้อมาเอาไว้ขี่ท่องเที่ยวหรือว่าเอาไว้ใช้อะไรก็ตาม หลายๆคนถ้าจอดทิ้งไว้ไม่ได้ขี่เลยนะครับบางคนจอดจนเนี่ยโอ้โหแบบแบตเตอรี่เสื่อมไปเลยก็มีนะครับผมโควิดรอบแรกเนี่ยก็แบตเตอรี่เสื่อมไปแล้วรอบนึงก็ให้ช่างเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะสตาร์ททุกๆหนึ่งอาทิตย์แต่ก็ไม่ได้ขี่ไปไหนครับก็ปล่อยมันทิ้งไว้อย่างเงี้ยฮะจนวันนี้มีความคิดว่าน่าจะเอารถไปให้ช่างได้เช็คดูเพราะว่าจากที่เดินดูรอบๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโซ่นะฮะก็สนิมขึ้นนะครับแล้วก็ดูมันจะหย่อนๆแล้วก็ดูตามโครเมียมต่างๆเนี่ยสนิมก็เริ่มขึ้นแล้วด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็อยากจะให้เขาไปเช็คดูว่าเอ๊ะเราไม่ได้ใช้นานขนาดนี้แล้วเนี่ยน้ำมันเครื่องควรจะต้องเปลี่ยนเลยหรือเปล่านะฮะอ่าแต่ก่อนอื่นก่อนใดเนี่ยที่เราจะไปหาช่างได้เนี่ยเราก็ต้องขี่ไปถูกไหมฮะแต่ตอนนี้ครับเราจอดมานานยางก็แบนเพราะฉะนั้นผมมีนี่เลยตัวช่วยนี่ครับ นี่ เป็นเครื่องเติมเครื่องเติมเครื่องเติมลมตัวจิ๋วจากเสี่ยวมี่นะฮะซึ่งบอกเลยครับว่ามันสะดวกมากแล้วก็อยากจะให้หลายๆคนเนี่ยซื้อติดบ้านไว้เพราะว่าราคาเนี่ยแค่แปดร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองคุณสามารถเติมลมรถจักรยานรถ รถจักรยานยนต์นะครับรถยนต์เติมจักรยานเติมฟุตบอลเติมอะไรก็แล้วแต่เติมได้หมดเลยนะครับชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ยก็ใช้ได้หลายครั้งเหมือนกันเอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาเติมลมกันก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวค่อยไปกันนะครับปกติเนี่ยรถผมเนี่ยล้อหน้าผมจะเติมลมไปที่สามสิบสี่ล้อหลังสามสิบแปดนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าลมตอนนี้เนี่ยเหลือเท่าไหร่แล้วนะฮะแล้วข้อดีครับของเจ้าเครื่องนี้นะฮะคือเวลาเติมเนี่ยสายมันอ่อนมากมันสามารถมุดเข้าไปได้ง่าย พอรถผมเนี่ยถ้าเกิดไปเติมตามปั๊มน้ำมันเนี่ยผมไม่สามารถเติมลมของอ่าไอ้เครื่องเติมลมของปั๊มได้นะฮะเพราะว่าสายมันเข้าไปไม่ถึงนะฮะอ่ะเดี๋ยวลองดูกันง่ายๆครับก็แค่เปิดออกมา แล้วก็ ใส่เข้าไป แล้วก็หมุนเข้าไปแค่นี้เอง ปกติเนี่ยล้อหน้าผมจะอยู่ที่ สามสิบสี่ นะฮะ ตอนนี้เนี่ยอยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่า เพราะฉะนั้นผมก็ต้องตั้งไปที่ สามสิบสี่ ปึ๊บ สามสิบสี่ เรียบร้อย เสร็จแล้วก็กด แค่นี้เลยฮะ อ่า เมื่อกี้ ยี่สิบ นะ ตอนนี้ขึ้นไป ยี่สิบเอ็ด แล้ว เวลาขันต้องขันให้แน่นนะครับ แล้วก็มีหน้าที่รออย่างเดียว นี่ฮะ พอครบ สามสิบสี่ คือ สามสิบสี่ แบบอัดไปเต็มแน่นจนเกือบ สามสิบห้า เลยนะฮะ เครื่องก็จะตัด อ่า แล้วก็หมุนออก นี่ ง่าย นิดเดียว นี่ แค่นี้เองครับ แล้วก็ปิด อ่า เสร็จไปหนึ่งล้อ ใช่ไหม คราวนี้มาล้อที่สองกันบ้างนะฮะ ล้อหลังเนี่ยปกติเป็น สามสิบแปด ใช่ไหมฮะ อ่ะ โอ้โห เห็นสภาพโซ่แล้วแบบ อื้อหือ สุดยอดไปเลย อ่า โอ้โห อันนี้เหลือ สิบสี่ นะฮะ จาก สามสิบแปด พระเจ้าช่วยกล้วยตาก อ่ะ เริ่มกันเลย บวกเข้าไปเลยครับ ให้เป็น สามสิบแปด เรียบร้อย แล้วก็กดปุ่มตรงกลางโชว์ อันนี้ก็รออย่างเดียว เมื่อกี้จาก สิบห้า ปอนด์นะฮะ อ่า ตอนนี้ขึ้นมาเป็น สิบแปด แล้ว โอ้โห แล้ว สามสิบแปด นานมาก เยอะมาก ยี่สิบเจ็ด แล้ว เรียบร้อย สามสิบแปด ก็เอาออกได้เลย เห็นไหมฮะ ง่ายนิดเดียวครับ สะดวกมาก นี่ แล้วก็ปิด ตึ๊บเข้าไป เอาละ แค่นี้ก็เรียบร้อย เราก็สามารถขี่ไปร้านไปอู่ที่เราจะให้เขาดูแลให้ได้อย่างสบายใจนะฮะ นี่ เครื่องหนึ่งแปดร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะ ของ Xiaomi เวลาชาร์จเนี่ย ก็จะเป็นพอร์ต Micro ยู เอส บี นะครับ ก็มีสายแถมมาให้ เราก็เสียบชาร์จกับอะแดปเตอร์ชาร์จโทรศัพท์ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ง่ายๆ โอเค นี่ครับ ให้ดูใกล้ๆ หน้าตาเป็นแบบนี้ นี่ Xiaomi แปดร้อย กว่าบาท ควรจะซื้อติดไว้นะฮะ โห สภาพรถผมเนี่ย จอดไว้เฉยๆ ดูฮะ ดูสภาพนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นฝุ่น โอ้โห สนิมนะฮะ จากตรงโครเมียมต่างๆ แล้วก็สนิมจากโซ่นะครับ รถผมเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย วิ่งไปน้อยมากนะฮะ รถผมเนี่ยรวมๆแล้วเนี่ย วิ่งไปแค่ หกพันแปดร้อยสามสิบห้า กิโลเท่านั้นเองนะฮะ รถเนี่ยซื้อมาปี สองพันสิบแปด อันนี้ก็ สาม ปี จะเข้า สี่ ปีแล้ว ไม่ค่อยได้ขี่ไปไหนนะครับ สภาพ โอ้โห จอดซะจนแบบ อื้อหือ แย่เลยนะฮะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราขี่ไปอู่กันดีกว่า อู่ที่ผมจะไปเนี่ยนะฮะ เป็นอู่ที่ Service Triumph ดีที่สุดในเมืองพัทยาสำหรับผมนะสำหรับผมสำหรับผมแต่ถ้าเกิดใครบอกว่ามีดีกว่าก็คอมเมนต์ได้ไม่ว่ากันนะครับทำไมผมถึงไม่เข้าศูนย์เพราะว่ารถผมมาหมด warranty แล้วนะครับจะไปศูนย์ก็ได้แหละแต่ว่าค่าบริการมันก็อาจจะแพงนิดนึงนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยที่ศูนย์เนี่ยโทรมาบอกณปัจจุบันนะครับที่อัดรายการอยู่เนี่ยก็คือวันพฤหัสที่สองกันยายนเนี่ยทางศูนย์โทรมาว่ามีโปรโมชั่นถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยจาก สี่พันเจ็ดร้อย เหลือ สามพันหกร้อย บาทอ่านะฮะแต่ว่า ไปอู่เนี่ยก็ราคาก็ยังจะ save กว่านี้อีกหน่อยนึงอ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมไปอู่ดีกว่าโอเคไปกันเลย เอาละฮะเรามาเตรียมตัวออกเดินทางกันเลยดีกว่า อากาศค่อนข้างร้อน เวลาใส่หน้ากากแล้วแบบว่า ต้องใส่หมวกกันน็อกเต็มใบนี่มัน ลำบากจริง เอาละเรียบร้อยไปกันได้ ตอนนี้เราก็มาถึงอู่เรียบร้อยแล้วนะครับกับ TFP Club House นะครับ ที่นี่เนี่ยบอกได้เลยว่าดูแล Triumph ได้แบบโอ้โหตั้งแต่ น็อตล้อยันโอ้โหฝาสูบอะนะครับสุดยอดเลยที่นี่ที่นี่เนี่ยเป็นกลุ่ม Triumph Family นะครับก็คือจะมีแบบโอ้โหมีหัวหน้ากลุ่มมีใครต่อใครโอ้โหแบบเรียกว่าอยู่กันเป็นครอบครัวเลยทีเดียวนี่นี่บรรยากาศในร้าน ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับพี่สวัสดีอีกรอบครับสวัสดีอีกรอบสวัสดีอีกรอบสวัสดีอีกรอบครับนี่นี่ฮะเป็นบรรยากาศในร้าน นี่รถผมก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะฮะกำลัง เตรียมถ่ายน้ำมันเครื่อง จะบอกเลยว่ารถผมนี่เน่าสุดๆนะฮะ <laughs> คือถ้าเมื่อวานไม่เห็นว่าโซ่เป็นสนิมมากๆวันนี้ก็คงยังไม่ออกจากบ้าน อ่าอันนี้เป็นบรรยากาศ ในอู่นะฮะนี่ โอ้ยคันนี้นี่แบบสุดแต่บอกเลย คันหลังนี่ก็สุดเหมือนกันนี่ โอ้โห ที่นี่เนี่ยนอกจากมีบริการ ดูแล service รถ Triumph ทุกทุกรุ่นแล้วนะฮะก็ยังมีบริการล้างด้วยนะฮะบอกเลยว่าราคาถูกมากนะครับถูกกว่าถูกกว่าศูนย์แน่นอนนะถูกกว่าศูนย์แน่นอนแล้วก็มีการรับประกันนะครับ แล้วก็จะมีทริปต่างๆไปเที่ยวโอ้โหมากมายเดี๋ยวเร็วๆนี้อีกไม่กี่วันก็จะมีทริปไปเที่ยวแปดริ้วกัน อ่า เอาละฮะหลังจากเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับตอนแรกเนี่ย กะว่าคงจะไม่ได้ล้างรถเพราะว่าน้ำไม่ไหลแต่ว่า พี่เจี๊ยบเจ้าของอู่รวมไปถึง เอรวมไปถึงพี่ต่างๆนะฮะเดี๋ยวจัดการล้างให้นะฮะล้างวิธีบ้านๆแต่รับรองออกมาดีแน่นอนพี่เขาการันตีอ่ะโอเคเดี๋ยวรอดูตอนล้างรถกันครับ ขณะนี้เพิ่มงานใหม่ให้กับช่างอีกแล้วนะครับ กำลังจะล้างรถมาเช็คดูอ้าวผ้าเบรกหลังหมดเรียบร้อย ต้องเปลี่ยนผ้าเบรกหลังด้วย
แล้วก็ประแจปากแบนพี่ ปากแบนหนึ่งตัว เดี๋ยวจะให้เห็นอาการลูกสูบ
เขาเรียกอะไรนะลูกสูบผ้าเบรกลูกสูบเบรก
ลูกสูบมันติดครับ
อ๋อ
ตัวใหญ่สุดที่ปากแบน
นี่ขนาดรถไม่ค่อยได้ขี่นะฮะ โอ้โห เห็นไหม จอดอยู่เฉยๆนะฮะยังไงแล้วเนี่ยก็ต้องเอารถมาคอยเช็คดูบ้าง นะครับไม่งั้นเราไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่ว่าผ้าเบรกหน้ายังเหลือเยอะ นะฮะก็
หกเหลี่ยม
ก็เป็นเรื่องปกติมอเตอร์ไซค์เพราะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็ต้องเบรกหลังอยู่แล้ว
อยู่เนี่ยพี่ ถ้าเบรกหมดแล้ว
ตอนนี้ถอดออกมาแล้วนะครับนี่ ลูกสูบมันติดใช่ไหม
ผ้าเบรกหายไปเลย
ผ้าเบรกหมดไม่เหลือเลยอ่ะ
ตัวนี้คือชั้นของผ้าเบรก
แต่ อ่า แต่ว่าดิสเบรกยังไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรครับ
โอ้ถ้าปล่อยไปนานกว่านี้ดิสเบรก
อ่าอันนี้คืออาการลูกสูบติดครับ
พังพังอีก นี่ฮะอาการลูกสูบติด
เพราะจาระบีมันหมดแล้วก็ตัวสปริงมันไม่ดันแล้ว
อ๋อ อืม จาระบีหมดเนี่ยก็คือด้วยความที่อาจจะส่วนหนึ่งเราไม่ค่อยได้ขี่ด้วยไหม
ใช่ครับ
อืม
มันจะมีสลักตัวเนี้ย สลักตัวนี้จะเป็นตัวที่ ที่ล็อกผ้าเบรกอยู่
อือฮึ
พอเสร็จ เราไม่มีจาระบีพอเบรกตัวเนี้ยมันเคลื่อนตัวไม่ได้อะมันติดกับสลักตัวเนี้ยครับเนี่ยมันทำให้มันเคลื่อนตัวไม่ได้ผ้าเบรกก็จะติดดูดจานอยู่อย่างนั้นตรงนี้เป็นรอยครับ
อือฮึ อืม อืม โอ้โห เรียบร้อยแต่ว่ามีทางร้านมีอะไรทุกอย่าง
เดี๋ยวเอดูก่อนเดี๋ยวเอเช็คก่อน
โอเค เฮ้อ นี่ฮะชีวิต อยู่เฉยๆก็เสียเงินได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะรถจักรยานยนต์รถยนต์นะฮะไม่ค่อยได้ใช้เนี่ยอย่างน้อยต้อง สัก สองสาม วันสตาร์ทเอามาขับเอามาขี่วนๆสักรอบก็ยังดีนะฮะจะได้รู้ว่าอะไรมันเป็นอะไรอันนี้ก็โชคดีนะที่ ผมเนี่ย เมื่อวานดันเช็คโซ่แล้วโซ่มันสนิมเยอะมาก ก็เลยคิดว่าควรจะต้องเออมาเช็คอะไรหน่อยถึงแม้ว่าน้ำมันเครื่องรถผมถ่ายออกมาเนี่ย มันจะยังดีอยู่น้ำมันเครื่องนี้ผมถ่ายล่าสุดก็คืออ่าเดือนหนึ่งปีหกสามนะครับ น้ำมันเครื่องยังดีอยู่แต่ว่ามันปีนึงแล้วอะถ่ายออกก็อุ่นใจกว่านะครับเพราะว่าราคารถเนี่ย มันไม่ถูกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยกะเสียเงินแค่ไม่กี่บาทอย่างเงี้ยก็ยอมเสียดีกว่าอ่ะเดี๋ยวรอดูช่าง นี่อันนี้ผ้าเบรกอันใหม่นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้หนาตึบ อันนี้ผ้าเบรกหมดแล้วคือแบบว่ามัน โอ้โหต่างกันมากอะ
ห้าสิบห้าล้านเอาบน
นี่ผ้าเบรกแท้นะครับจากศูนย์ โอ้โหเกือบไปแล้ว ถ้าชะล่าใจทิ้งไว้อีกหน่อยนี่ไปกันใหญ่นะโดนดิสเดิร์ดเบรกอีก
หมื่นเดียวหมื่นเดียว
นี่
อ๋อนึกว่า
เอาละฮะ ตอนนี้ค่าเสียหายออกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ช่างเอคิดมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีค่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง สี่ ลิตร จริงๆมันใช้แค่ สามจุดเจ็ด แต่ว่าเราต้องต้องซื้อ
ใช่ครับ
สี่ ลิตรอยู่แล้ว
ตายนอนตาย
นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท ลิตรละ สามร้อยหกสิบ ใช่ไหม แล้วก็กรองศูนย์ ห้าร้อยแปดสิบ นะครับ แล้วก็ล้างรถ โอ้โห เห็นสภาพการล้างเมื่อกี้แล้ว เหมือนเอาศพมาล้าง สามร้อยห้าสิบ บาท ล้างโซ่ด้วยนะครับ แล้วก็มีล้างเบรก ค่าเบรกของศูนย์
อ่าถ้าเบรกใหม่ของศูนย์
อ่า พันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็อะไรนะฮะอ๋อหัวเกียร์หัวที่ผมไปเอาไว้เปลี่ยนเกียร์
เป็นหัวเกียร์ครับ
ที่เวลาเปลี่ยนแล้วมันไม่ต้องทำให้รองเท้าเลอะ ที่ผมเอาผ้าเทปไปพันไว้ สี่ร้อยห้าสิบ บาท เบ็ดเสร็จแล้ว สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ TFP Club House พัทยานะครับ ใครที่ขี่ Triumph เนี่ย แนะนำเลยว่า คือถ้าเกิดคุณมีกำลังจะเข้าศูนย์อันนี้ แนะนำเลย แนะนำเลยอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าเกิดมีกำลังที่จะซื้อของศูนย์เนี่ย ศูนย์ยังไงก็โอเคได้มาตรฐานนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณคิดว่าหมด warranty แล้ว แล้วแบบไม่อยากจะไปเสียเงินบางสิ่งบางอย่างให้กับศูนย์ และอยากได้อู่ที่แบบไว้ใจได้ มั่นใจได้ มีการรับประกัน ก็ต้องมาที่นี่ครับ TFP Club House พัทยา
ครับ
คนที่ขี่ Triumph ในพัทยาทุกคนรู้จักหมดนะแล้วเราก็มีกลุ่มไลน์ด้วย อ่า Triumph พัทยาอ่า
อ่าแฟมิลี่พัทยา
อ่า Triumph Family Pattaya นะฮะ โอเค วันนี้ผมก็สบายใจแหละนะฮะ เพราะอย่างน้อยได้รู้ว่า
โตมาพี่เอกก็มาดิ
ผ้าเบรกหมด เพราะถ้าเกิดปล่อยไว้นานกว่านี้แย่แน่
อ่าเราจะเสียอีกประมาณหมื่นหนึ่ง
โอ้โห
ค่าจานเบรก
ร้องไห้ โอเค ขอบคุณเอมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ โอเค เดี๋ยวเดินทางกลับบ้านครับ โอเค ลาอีกหนึ่งรอบครับทุกคนครับ
สวัสดีครับข่าววันนี้เขาน่าจะกินน้ำเปล่านะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ฮะ ดูดีขึ้นเยอะเลยนะฮะ โอ้โห เหมือนคนละคันกันเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่มีรถ บิ๊กไบค์นะฮะ แล้วช่วงนี้ไม่ได้ขับหรือว่าจอดไว้เฉยๆเนี่ย แนะนำว่าต้องเอาออกมาขับบ้างนะฮะ อย่างน้อยเนี่ยขี่วนรอบหมู่บ้านก็ยังดีนะฮะ ให้รู้ว่าเออรถเรายังใช้งานได้ดีอยู่ อย่างวันนี้ผมโชคดีมากที่เอารถไปเช็คนะฮะ ไม่งั้นไม่รู้เลยว่าผ้าเบรกหลังหมด ไม่งั้นถ้าปล่อยไปเนี่ยโอ้โห ถึงขนาดกินจานเบรกเนี่ยต้องโดนเบรกเป็นหมื่นนะฮะ เอาละคลิปนี้ไปแค่นี้ก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ